โรงเรียนวัดหนองพันท้าว พรประชาวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสอง ขอนำเสนอผลงานนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชุดระบำสักการะบูชา พุทธวชิรนารายณ์ อมราวดีนฤมิต เมืองโบราณสถานพงตึก ในการประกวดการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ชุดการแสดง เมืองโบราณสถานพงตึกในยุคสมัยทวารวดี สถานที่ซึ่งเคยเจริญรุ่งเรืองมากเมื่อสมัยหลายพันปีมาแล้ว สันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลจากศิลปะอินเดียแบบคุปตะ ชาวเมืองนับถือศาสนาพุทธและพราหมณ์ จากแรงบันดาลใจดังกล่าว เป็นจุดเริ่มต้นแห่งการสร้างสรรค์ผลงาน ระบำโบราณคดีชุดนี้ขึ้น โดยถ่ายทอดตำนานเมืองโบราณ ผ่านหลักฐานการค้นพบโบราณวัตถุในยุคทวารวดี ซึ่งมีสัญลักษณ์ที่สำคัญคือ พระนารายณ์สี่กรสลักจากศิลา ความงามของรูปปั้นพระพุทธรูปอมราวดี และตะเกียงทองโรมันสำริดซึ่งเป็นตัวแทนของการแสดงความเป็นเอกลักษณ์ที่มีคุณค่าแนวคิดในการสร้างสรรค์รูปแบบการแสดง โดยแบ่งการแสดงออกเป็นสามช่วงได้แก่ ช่วงที่หนึ่ง พระนารายณ์ทรงสถิตนำเสนอให้เห็นถึงการอัญเชิญองค์พระนารายณ์สี่กรศิลา เพื่อน้อมถวายแสดงความเคารพและร่ายรำสักการะบูชา ตามแบบภารตนาฏยัมของอินเดียแต่เดิม ณ เทวสถานเมืองโบราณสถานพงตึกช่วงที่สอง เฉลิมฉลองศรัทธาแด่องค์พระนารายณ์สี่กรศิลา ลีลาการร่ายรำถวายดอกบัวที่อ่อนช้อยสวยงาม ซึ่งดอกบัวเป็นไม้มงคล มีชาติกำเนิดทิพย์เปี่ยมด้วยคุณค่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และพลังแห่งการสร้างสรรค์ ช่วงที่สาม พระนารายณ์แปลงกาย องค์ศรีนารายณ์เทวา อมราวดีนฤมิตเสด็จลงมาร่ายรำ ท่ารำที่อ่อนช้อยงดงาม ลักษณะท่วงท่ามีกลิ่นอารยธรรมอันรุ่งเรืองของอาณาจักรทวารวดี ดินแดนแห่งเมืองโบราณ แนวคิดในการสร้างสรรค์เครื่องแต่งกาย รูปแบบที่หนึ่ง เครื่องทรงองค์พระนารายณ์สี่กรศิลา และองค์ศรีนารายณ์เทวา รูปแบบที่สอง สักการะบูชาพุทธวชิรนารายณ์ ใช้เครื่องแต่งกายนาฏศิลป์อินเดียสมัยคุปตะ และสมัยปาละทั้งนักแสดงชายและหญิง รูปแบบที่สาม อมราวดีนฤมิต ใช้เครื่องแต่งกายมอญทวารวดี ผสมผสานกับการนุ่งผ้าพื้นเมืองของไทย แนวคิดในการสร้างสรรค์ดนตรี โดยการนำรูปแบบการบรรเลงผสมผสานเครื่องดนตรีไทย มีทำนองแบบมอญและเขมร ผู้ประพันธ์บทกลอนเกริ่นนำการแสดงนางมนวิภาลอยเจริญ ผู้อ่านบทกลอน นายประภาสทองมีสิทธิ์ ดนตรีประกอบการแสดงเจ้าของผลงานศิลปะนิพนธ์ คณะศิลปะนาฏดุริยางค์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ และนาฏยศาลา หุ่นละครเล็ก ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุดระบำสักการะบูชา พุทธวชิรนารายณ์ อมราวดีนฤมิต เมืองโบราณสถานพงตึก ได้ณบัดนี้